พอท่านปลูกมาแล้วเนี่ยครับพอมาถึงรุ่นพี่ทิพย์เนี่ยตอนนี้อายุของมันประมาณ30 ปีถูกไหมครับ
ใช่ค่ะ
แล้วมันเริ่มเป็นอย่างไรครับพี่ทิพย์ถึงปล่อยปละละเลยจนถึงขั้นที่เรียกว่าพี่ทิพย์ออกอาการว่าปล่อยมันตายไปอย่างนี้ครับ
ก็อย่างที่เห็นนะคะปลายไม่มีใบกิ่งก็จะหักร่วงลงมาตั้งแต่โน่นตั้งแต่ปลายลงมาก็คิดว่ามันจะเป็นตามอายุของมันน่ะ คิดว่าอายุมันจะเยอะแล้วนะคะ
อ๋อไปคิดเอาเอง
คิดเอาเองก็เลยปล่อยเลยตามเลย
ว่า อ๋อปล่อยให้มันแห้งมันเหี่ยวแล้วก็ค่อยๆหายล้มหายตายจากไป
ใช่
คิดว่าอายุเขาเยอะแล้ว
ค่ะไม่ทำอะไรเลย
และ ไม่ทำอะไรเลยและพี่ทิพย์ไปรู้ยังไงครับว่าจริงๆแล้วถ้ามันมีสารอาหารครบมันก็สามารถจะเจริญเติบโตได้
ค่ะ ก็เลยนี่แหละดูในโทรศัพท์เห็นว่ามีเวิลด์แพลนท์อินทรีย์ก็เลยว่าลองหน่อยนึง
ครับ
ทดลองหน่อยนึงมาราดโคนแล้วก็ฉีดใบ ก็นี่แหละที่เห็นก็โอเคแล้วค่ะใบก็ดกขึ้นแล้วก็ยอดก็แทนที่ว่ามันจะแห้งแทนที่ว่ามันจะหักอะไรเนี่ยมันก็ยอดเพิ่มขึ้น
ครับครับ
ใบก็หนาขึ้น
ก็เรียกว่าดีมาโดยตลอดตอนนั้นใช้วิธีการอย่างไรครับในการใช้อัตราส่วนอย่างไรของคู่หูมหัศจรรย์ครับเวิลด์แพลนท์กับไคโตซานนะครับ
ค่ะ ฉีดใบฉีดยอดเนี่ยก็จะใช้1 ขวด1 ซองต่อน้ำ 1,000 ลิตร
ครับ
ถ้าว่าจะฉีดต้นลาดต้นก็คูณ2ไปเลยค่ะก็ 2 ขวด2
แล้ว
ซอง
2 ขวด2 ซอง
ค่ะ
เรียกว่าให้ความเข้มข้นหน่อย
ค่ะยอมเลยค่ะแพงเท่าไหร่ก็ยอมเลย
ครับ โอ้สิ่งที่ได้มาก็คือ มียอดเปิดเกิดขึ้น
ใช่
ความแข็งแรงของต้นก็เกิดขึ้น
ค่ะ
แล้วก็รอดพ้นจากการที่เรียกว่าแห้งเหี่ยวตายไปถูกไหมครับพี่ทิพย์
ใช่ บางต้นก็เหลืออยู่ครึ่งหนึ่งอ่ะ
<laughs> ก็ยังดีนะรักษาได้ครึ่งหนึ่ง
<laughs> ใช่ค่ะ
ครับ ตอนนี้ไอ้300 ต้นเนี่ยนะครับตอนที่พี่ทิพย์รู้จักนะตอนนั้นรู้จักมากี่ปีแล้วครับ
ประมาณ2 ปี
2 ปี ก็ใช้บำรุงมาดูแลตลอด
ถ้า2 ปีนั้นถ้าเราไม่ใช้เวิลด์แพลนท์นี่นะ
ครับ
น่าจะเป็นตอแล้วล่ะน่าว่า
ป่านนี้ก็คงโค่นหมดแล้ว
ใช่
นี่2 ปีที่ผ่านมาใช้เวิลด์แพลนท์
ค่ะ
ในอัตราส่วนที่ว่าเมื่อกี้
ค่ะ
กี่วันครั้งนะครับ
7 วัน 10 วันไม่ว่างก็15
อ๋อ
วัน
15 วัน
ไม่ให้เกินไม่ให้เกิน
ไม่เกิน15 วัน
ค่ะ
มาโดยตลอดบำรุงมาโดยตลอดเอาละครับพอเรียกว่าดูแลฟื้นฟูต้นขึ้นมาแล้วพี่ทิพย์ครับหลังจากนั้นเนี่ยเราได้เห็นดอกเห็นผลมันอย่างไรครับพี่ทิพย์
ดอกเหลือก็ออกเยอะอยู่นะ
เยอะอยู่นะ
ค่ะ
แล้วใบมันมีลักษณะอย่างไรครับ
ใบก็เขียวเข้มใบใหญ่
ใบใหญ่
ค่ะ
โดยปกติแล้วคนที่ปลูกทุเรียนในยะลาเนี่ยใบของเขาในส่วนใหญ่มันจะเป็นแบบไหนครับ
เล็กๆ
โดยทั่วไปนะ แต่ใบของเรานี่
ไม่เคยเห็นว่าใหญ่
เหรอ
<laughs> ไม่เคยเห็นว่าใหญ่ขนาดเนี้ย
เราคุ้นตากับทุเรียนในยะลาที่ใบเล็กๆมาโดยตลอด
ใช่ใช่
แต่วันนี้เราเห็นแล้วเกิดการที่เรียกกันว่าแปลกใจ ว่าทุเรียนใบใหญ่
ใหญ่ใหญ่
ทำไมทุเรียนที่ปลูกในยะลาเนี่ยมันถึงใบเล็กหรือว่า มันมีอะไรที่ทำให้เกิดการใบเล็กตามที่พี่ทิพย์ดูแลมาเกือบ30 ปีเนี่ย
เราไม่รู้จักการบำรุงใบมันน่ะ
อ๋อ เหตุผลคือไม่รู้จักวิธีการบำรุงใบ
ใช่
แล้วมันจะไปสู่การมีผลผลิตถูกไหมครับเอาละครับเมื่อใบพิทิพย์บอกว่า
ใช่
ในยะลาไม่เคยเป็นอย่างนี้มาก่อนเลยมีแต่ใบเล็กๆเมื่อใบดีแล้วครับ ดอกมันเป็นยังไงครับตอนที่ดอกออกมา
ดอกก็ดกดีนะ
ดอกดีนะครับ
ค่ะ
พอตอนที่พิทิพย์ใช้มาเมื่อตอนปีที่แล้วถูกไหมครับตั้งแต่ปีที่แล้ว2 ปีแล้ว
ใช่
พอดอกดีแล้วติดผลดีไหม
ติดผลดีติดดีมากเลย
ครับก่อนหน้านั้นที่ยังไม่ได้ใช้คู่หูเนี่ย
ใช่
ลูกไม่เยอะ
ลูกก็ไม่เยอะ
30 ต้นนี่เราได้เท่าไหร่ครับตอนนั้นนะ
ก็
ตอนอายุ 27 28 ปี
10 ตันประมาณนั้นเอง
10 ตันนะ30 ต้น10 ตันแล้วก็พอหลังจากใช้ไปเนี่ย
300 ต้น
300 ต้นได้10 ตัน
300 ต้น ใช่
และหลังจากใช้ไปแล้วเนี่ยนะครับ
ปีที่แล้ว
ปีที่แล้ว
ได้80 ตัน
ได้80 ตันเปลี่ยนแปลงเลย
ค่ะ
80 ตันเลยนะครับ
80 ตัน
โอ้โหจาก30 ตัน80 ตัน ใน30 ตันนั้นก็ยังมีหนามจีบ
ใช่
อะไรครับ
มีหนอน
มีหนอนอีก
<laughs> มีท็อป <laughs> มีลาดำด้วย
มีท็อปอีก ลาดำอีกโอ้โห แล้วรูปทรงทุเรียนเป็นไงครับน้ำหนัก
รูปทรงอะเหรอมันก็ มีมั่ง <laughs> มีมั่งไม่สวย
ครับ ไม่สวยไม่บ้างแต่ส่วนใหญ่แล้วก็
ค่ะ สวยสวย
สวยอยู่นะครับ
สวย
คำว่าทุเรียนสวยเนี่ยเขาดูกันยังไงครับในทุเรียนสวนเราในอายุเยอะๆอย่างเนี้ย
ภูทรงมันก็เข้าทรงดีอะ
เข้าทรงดีนะ
ค่ะ
แล้วก็น้ำหนักได้
น้ำหนัก